เวทีความคิดในช่วงที่2นะครับเป็นเรื่องที่ต้อง ยิ่งระดมความคิดเห็นของคนไทยทั้งประเทศนะครับ วันพรุ่งนี้ครับวันที่9กรกฎาคม จะมีวาระของสภานะครับ เรื่องของ หลักการจะรับหลักการเรื่องพรบนิรโทษกรรม4ฉบับหรือไม่ เรื่องนี้เคยถูกดองไว้เก็บไว้ แล้วคราวก่อนเนี่ยถูกดันขึ้นมาเป็นเรื่องด่วน แนบท้ายของ Entertainment Complex แต่ว่าตอนนี้ Entertainment Complex ก็ถอนร่างไปแล้ว ก็ถูกดันขึ้นมาอีกทีหนึ่ง แล้วกลายเป็นกระแสด้วยตอนนี้มี4ฉบับนะครับแต่ถ้าฝั่งวิปรัฐบาลค่อนข้างชัดเจนนะว่า จะเอาร่างของรวมไทยสร้างชาติกับ พรรคกล้าธรรม ส่วนของภาคประชาชนกับ คุณชัยธวัฒน์จากก้าวไกลเนี่ยวิปรัฐบาลไม่เอาครับ ไม่เอาเพราะมีเรื่องของ112พรุ่งนี้ ดูครับว่าสภาจะมีเรื่องนี้อย่างไรรับเรื่องนี้อย่างไรและสำคัญทั้ง4ฉบับจะเกี่ยวพันกันแค่ไหนอย่างไรถ้ารับหรือไม่รับร่างใด แล้วก็นิรโทษกรรมจะท่วนทั่วหรือไม่ผมมีคำถามครับว่าตกลงนิรโทษกรรมนี่เพื่อปรองดองเพื่อความสมานฉันท์หรือเพื่อนำไปสู่ความขัดแย้งอีกครั้งหนึ่งเราจะคุยกับนะฮะวิทยากรของเราท่านนี้นะครับ ท่านอาจารย์ ดร.วันวิชิตบุญโปร่งนะครับจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตครับสวัสดีท่านอาจารย์วันวิชิตครับ
สวัสดีครับคุณวิสุทธ์และท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง 96.5 ทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์พรุ่งนี้ เรื่องนี้ เข้าสภาอาจารย์คิดว่าไงฮะ4ฉบับ ฉบับไหนจะได้เข้า
ก็แน่นอนนะครับฉบับที่ฝั่งวิปรัฐบาลเสนอเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา แล้วก็คงน่าจะสลายเรื่องดราม่าว่าดองไว้นานๆแล้วเนี่ยน่าจะผ่านในเรื่องรับหลักการตรงนี้ แล้วก็คงเข้าใจนะแล้วก็ค่อนข้างชัดเจนว่าของกรณีฉบับของคุณชัยธวัฒน์แล้วก็พรรคประชาชนเนี่ย
เขาไม่เอาแล้ว
ไม่น่าจะได้รับเสนอนะครับก็คือตามที่คุณวิสุทธิ์เกริ่นไปสักครู่เนี่ยน่าจะผ่านฉลุยนะครับแต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราก็เห็นแนวทางแล้วว่ามันก็คงทำให้บรรยากาศคลี่คลายไประดับหนึ่งเมื่อดูเนื้อหาสาระ
ครับ ครับ
นะครับคือ
ระดับหนึ่งนะ
ระดับหนึ่งเพราะว่าท้ายสุดเนี่ยผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเองก็คงขอใช้เวลา ในสภาเนี่ยทำความเข้าใจ เพราะว่าผมมาดูดีเทลอะไรๆต่างๆแล้วว่ารายละเอียดเนี่ยโอเคเรื่องมาตรา112เนี่ยหลายๆพรรคก็ไม่แตะผมเข้าใจว่าเพื่อไทยเล่นเกมเนี่ยเพื่อนำไปสู่ความปรองดองภาพในสภานิติบัญญัตินะครับว่าแม้ว่าภูมิใจไทยเพิ่งจะไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยผมว่าภูมิใจไทยก็น่าจะรับในเรื่องของหลักการตรงนี้ด้วย
ครับ ครับ
คือประเด็นตรงนี้ครับ
ภูมิใจเขาไม่เอา 112
ใช่ของพรรคประชาชนเขาก็จะบอกว่าไอ้คดีที่หนักกว่านี้นะครับในอดีตใช่ไหมครับเรื่องกบฏหรือคดีที่เกี่ยวกับการก่อการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยมันหนักหนาสาหัสรุนแรงกว่านี้ทำไมยังได้ยังผ่านการมีประสบการณ์ผ่านนิรโทษกรรม
อืม
ว่าพรรคประชาชนหรือในฉบับของแนวทางของที่ทางฝั่งไอลอซึ่งเป็นเหมือนพันธมิตรร่วมทางความคิดนะครับกับพรรคประชาชนเนี่ย
อ่า
เขาพยายามจะปูพรมแนวทางตรงนี้ว่าเนี่ยถ้าการปรองดองแท้จริงเนี่ยไอ้เรื่องคดีความต่างๆ112เนี่ยโทษมันยังเบากว่าเรื่องกบฏนี่ถึงประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตใช่ไหมฮะคุณวิสุทธ์เราก็เห็นหลายๆทางนี้แต่เราก็ต้องไม่ลืมว่าบรรยากาศทางการเมืองของอารมณ์ผู้คนว่า112เนี่ยมันเป็นเครื่องมือที่มีวาระซ่อนเร้นอยู่
ครับ
นะครับ
อืมอืม
เคลื่อนไหวทางการเมืองที่ยังมีเป้าประสงค์ที่มันไม่เหมือนกรณีที่ว่าในอดีตที่ว่าคนที่กลับเนื้อกลับตัวนะครับข้อหาที่ถูกการกระทำกล่าวหาอันเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนั่นคือเหมือนว่าทุกอย่างต้องล้างมลทินคือกลับมาอาสาพัฒนาชาติไทยไอ้อย่างเงี้ยมันควรจะได้รับโอกาสคือเป็นการพูดคุยหรือปรับทัศนคตินะครับที่จะยอมรับเข้ามามีชีวิตใหม่ แต่กรณีใน112ในสถานะปัจจุบันคุณวิสุทธ์ต้องดีๆว่าบุคคลที่เขาไปเกี่ยวข้องเนี่ยก็ไม่มีทางลดลาวาสอบที่จะปรับแนวคิด
อืม
หรือจะไปปรองดองกับวิธีคิดอื่นๆได้เลยแล้วแม้แนวทางเขาจะมีนำเสนอที่ข้อความข้อมูลที่สร้างสรรค์เนี่ยแต่ก็ยังยอมรับว่าไม่ต้องเป็นฝ่ายอนุรักษ์นิยมคือคนไทยในส่วนที่มีวิธีคิดอย่างกลางๆเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าทำแม่งรับไม่ได้นะวิธีคิดแบบนี้นะครับก็คงคิดว่าในกรณีของคุณชัยธวัฒน์ ฉบับคุณชัยธวัฒน์หรือพรรคประชาชนเนี่ยน่าจะเป็นหมันครับ
ครับแต่ผมเข้าใจว่าอย่างนี้อาจารย์ถ้าผิดอาจารย์ช่วยแก้ไขให้ผมด้วยนะฮะ
ได้ครับ
ว่าทางของภาคประชาชนก็คือว่า จะครอบคลุม เรื่อง112ทุกกรณีนะ แต่กรณีของพรรคก้าวไกล
ครับ
จะมีกรรมการชุดหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
คอยกลั่นกรองคอยแยกแยะว่าอันไหนได้ไม่ได้อย่างไร แต่ว่าความเห็นอาจารย์คือพวกนี้ไม่น่าจะผ่านอยู่แล้วน่าจะเป็นฉบับของ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
รวมไทยสร้างชาติกับ พรรคคุณธรรมนัสอ่ะเป็น
ถูกครับแล้วก็ทั้งนี้
การสับ
มันจะมีภาพอย่างหนึ่งเพราะว่า พรรคหรือพรรครัฐบาลที่มีเสียงปริ่มน้ำเนี่ยภาพตอนนี้เขาก็ต้องการภาพไอ้ความไอ้การทำงานที่มันหนาแน่นในของฝ่ายนิติบัญญัติสภาต้องไม่ล่มอีก
ครับ
นะครับแล้วพรุ่งนี้ล่มอีกโอ้โหดูไม่จืดเลยคุณวิสุทธ์ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรอย่างอื่นเลยนะทั้งที่ไอ้เรื่องนี้มัน
โอ้แต่พรุ่งนี้คง
โหมโรงมานานแล้วว่าจะมีเรื่องประเด็นนี้เข้าแล้วเรื่อง Entertainment Complex ถูกถอนออกเนี่ยไม่เอามาพูดอีกแล้วฝั่งเพื่อไทยก็พูดแก้เกี้ยวเนี่ยว่ารัฐประเทศต้องการการปรองดองต้องการพูดคุยอย่างรับฟังกันอะไรต่างๆเนี่ยเพิ่งมาตั้งสติคิดได้คุณวิสุทธ์มันก็ตลกดีเหมือนกันใช่ไหมฮะทั้งที่
ครับ อืม
Entertainment Complex เนี่ยคุณก็ยับยั้งมาตั้งนานแล้ว
ที่
พรรคลงมาตั้งนานแล้วก็เพิ่งมาตั้งสีว่าตัวเองจะไปไม่รอดน่ะในหลายเรื่องหลายราวเรื่องง่ายๆนะครับมันก็คือถ้าจำตอนแรกที่จะมาพ่วงเนี่ยก็ทำตัวเองทำคือไอ้เรื่องของไอ้พรบสันติสุขหรือนิรโทษกรรมเนี่ยคือทำให้มันเหมือนดูดีอ่ะแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีวาระซ่อนเร้นพิเศษของตัวเองด้วย
คือจริงๆเอาตรงไม่ได้ตั้งใจให้แก้แล้ว
ถูกเพราะตัวเองจวนตัวเนี่ย
ให้ดูเท่ๆพ่วงๆไว้
ทำให้ดูเท่ใช่ครับอันนี้คือเป็นวาระจริงๆคือวาระหลักของจริงพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าไม่มีเรื่องคลิปนั้นนะ
ที่ ครับ
คุณวิสุทธิ์ผมว่าเขายังเดินหน้าไปสุดซอยนะ Entertainment Complex ยังมีนะ
โอ้แน่นอนแน่นอนตอนนี้ถ้าดูคะแนนมันไม่ได้ก็ถอยก่อน
ครับ
แต่ว่าเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยผมสังเกตว่าจริงๆไม่มีร่างพรบของพรรคเพื่อไทยและไม่มีร่างพรบของรัฐบาลเข้าไปประกบเหมือนพรบฉบับอื่นนะ
คือถอย ครับ ไม่ ใช่คือเขาไม่เป็นความตั้งใจแต่ต้นอยู่แล้วก็ต้องให้อย่างรทสชเนี่ยกลายเป็น
ครับ
มอตโต้หลักนะซึ่งก็แปลกดีเหมือนกันก็โอเคเขาก็คงจะได้คะแนนแล้วโดยเฉพาะแล้วก็กล้าทำด้วยก็แปลกดีนะที่ว่าไม่มีเพื่อไทยมานั่นเลยแต่ออกตัวขาดลูกรับร่างแนวทางฟังดูเหมือนว่าให้มันเป็นพันธมิตรทำงานร่วมกันได้ก็ดูดีฮะฟังดูดีแต่ดูความตั้งใจแต่ต้นเนี่ยอย่างคุณวิสุทธิ์เกริ่นตอนแรกเนี่ยเป้าประสงค์เขาไม่ได้อยู่ตรงนี้อยู่แล้ว
อืม ครับ ครับ
นะครับก็แปลกดีครับ
เอาเมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าถ้าพรบนี้ผ่านเนี่ยมันจะแก้ปัญหา ความขัดแย้งได้ระดับหนึ่งนี่อาจารย์ช่วยขยายความหน่อยระดับไหนที่ว่าพอแก้ได้แล้วมันน่าจะติดตรงไหนต่อฮะอาจารย์ครับ
คืออย่างนี้ครับว่ากระตัวในคดีเรื่องกลุ่มผู้ชุมนุมจากเหตุการณ์ต่างๆเพราะเราต้องปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าเกี่ยวพันกับกลุ่มทุกเสื้อสีในอดีต
ทุกเสื้อสี
ใช่ไหมครับ ตั้งแต่รัฐประหารปี 49 หรือผู้ชุมนุมปี 57 กปปส.คือหลายสีเนี่ยคือบรรดาผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยก็คือแน่นอนกลายเป็นผู้ เหมือนได้ใบบริสุทธิ์คือบนผู้รอดปลอดมลทินไป นะครับคือเรื่องกิจกรรมทางการเมืองเนี่ยมันก็ที่ผ่านมาก็ยอมรับว่ามีค่าใช้จ่ายแล้วก็หลายหลายฝ่ายเนี่ยเขาก็มองว่าจะด้วยเจตนาหรือด้วยความเชื่อมั่นในเรื่อง
อืม
อุดมการณ์ทางการเมืองหรือรสนิยมความเชื่อของแต่ละฝ่ายเนี่ยซึ่งมันแก้ไขไม่ได้ก็อาจจะปรับเปลี่ยนพูดคุยให้อยู่ร่วมกันได้ในสังคมท่ามกลางความหลากหลาย นะครับซึ่งผมคิดว่ามันเป็นพลวัตอย่างหนึ่งนะคุณวิสุทธิ์ว่าหลังๆมาเนี่ยการชุมนุมประท้วงมาโอเคละมันเป็นเครื่องมือหนึ่งเป็นกระบวนการหนึ่งของการของอะไรของเวทีของความเป็นประชาธิปไตยของความหลากหลายได้แต่ท้ายสุดมันก็จะเป็นคำตอบว่าคุณมาชุมนุมหลายๆสีเนี่ยจนกระทั่งมาถึงการชุมนุมของกลุ่มรวมพลังเนี่ยเราจะเห็นคำตอบ
ครับ
พลวัตใหม่อย่างหนึ่งนะคุณวิสุทธิ์คือคุณจะชุมนุมมีความเชื่อที่แตกต่างแต่ขั้นตอนสุดท้ายว่าไม่ต้องการวิธีของการใช้วิธีพิเศษคือการทำรัฐประหาร
อ่า
นะครับไม่ว่ากลุ่มไหนตัวผู้กลุ่มผู้ชุมนุมเองหรือกลุ่มที่เคยชุมนุมสีนู้นสีนี้เนี่ยคำตอบว่ารัฐประหารเนี่ยไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเหมือนที่เคยเกี่ยวข้องกับการชุมนุมปี
ครับ
49 ปี 57 ปี 53 การชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่คำอำนาจพิเศษแบบนั้นอีกแล้วเราก็เห็นพลวัตที่ในเชิงที่เป็นบวกในระดับหนึ่ง แต่ว่าความขัดแย้งที่มันยังดำรงอยู่ว่าในลักษณะว่ารสนิยมทางการเมืองว่าของกลุ่มที่ยังมีอะไรมีความรู้สึกที่คาใจต่อกันเนี่ยโอเคมันก็ทำให้เวลามันคงดีขึ้นนะครับทุกคนก็มีสติยับยั้งชั่งใจดีขึ้นบรรยากาศดีขึ้นแต่จะเปลี่ยนข้างไปจุดยืนแบบทางการเมืองแบบอโทษดีนะครับต้องอ้างชื่ออย่างคุณจตุพรเนี่ยเคสอย่างเงี้ยจะมีไม่เยอะนะครับคนที่ยังยึดในฝั่งตัวเองเนี่ยก็ยังดำรงอยู่แต่ทำให้ตัวเองมีวุฒิภาวะหรือยับยั้งชั่งใจที่ว่าจะให้ถูกกลายมาเป็นเครื่องมือการไปชุมนุมเหมือนในอดีตโดยที่พรรคการเมืองนะครับชักจูงไปเนี่ยนะครับคงจะไม่ง่ายละนะครับก็คงเป็นกระบวนการอย่างอื่นนั่นก็เป็นแนวทางอย่างนี้ที่มันจะสร้างกระบวนการสันติสุขให้กับสังคมปลองดองได้ในระดับหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ ระดับหนึ่ง เห็น บางคนก็วิเคราะห์ว่าถ้าเกิดพรบฉบับนี้ผ่านเนี่ย จะบอกไงดีการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนบางคน เช่นนี้ก่อนนะพันธมิตรน่าจะได้รับอานิสงส์จากอันนี้มากกว่า กลุ่มคนอื่นๆด้วยป่ะ
ใช่ใช่เพราะมีตัวได้รับผลกระทบคือผมบอกว่าที่คุณวิสุทธิ์พยายามจะถามผมว่าระดับหนึ่งคือระดับไหนใช่เพราะตัวผู้ชุมนุมใช่แต่ว่าตัวผู้ชุมนุมเองของแต่ละข้างก็รู้สึกว่าแกนนำที่ชักจูงของอีกข้างฝ่ายตรงข้ามอ่ะไม่ได้รับการลงโทษอย่างสาสมในความรู้สึกของพวกเขา
อ่าฮะ ครับ
นึกออกไหมครับบางคนบอกว่าลักษณะความผิดลอยนวลหรือยังหลบหนีหรืออะไรต่างๆเนี่ย
อ่าใช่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 
คนเหล่านี้จะได้ประโยชน์โทษผลจากนิรโทษกรรมใช่หรือไม่นี่ไงมันก็คือตัวเจ้าตัวได้รับผลกระทบสูญเสียชีวิตโอกาสอิสระไปมากมายแต่ความรู้สึกที่ถูกชักจูงของอีกฝ่ายหนึ่งที่มันนำไปสู่ความเกลียดชังกันเนี่ย
อ่า
ทำไมยังมีอะไรล่ะคือที่เขายังคอยวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำพ้นผิดลอยนวลเนี่ย impunity society ในบ้านเราเนี่ย
อืมอืม
มันทำไมยังดำรงอยู่ตรงนี้ต่างหากผมบอกว่ามันดีขึ้นในระดับหนึ่งแต่ในความรู้สึกลึกๆแบบเฮ้ยไอ้แกนนำอ่ะมันทำไมมันได้รับพ่วงไปด้วยนะมันควรจะสะสมมากกว่านี้ใช่ไหมครับไอ้เนี่ย
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้คือประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเราต้องขบคิดกันต่อไป ว่าการนิรโทษกรรมขอบข่ายหรือขอบเขตที่จะไปถึงและนำไปสู่การสร้างความปรองดองเนี่ยจะต้องลากคนที่เกี่ยวข้องมาลงโทษในระดับหนึ่งเสียก่อนหรือเปล่า ถูกไหมครับ
อืมนี่เป็นไอเดียสำหรับการนิรโทษกรรมใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ยัง อ่า อย่างน้อยหลักๆครับเชิญครับอาจารย์โทษทีครับเชิญครับ
คือในต่างประเทศ ใช่ครับ คือในต่างประเทศเนี่ยการนิรโทษกรรมคนที่กระทำผิดหรือเป็นแกนนำต้องมาสารภาพขอโทษขอโพยกับคู่กรณีหรือเหยื่อฝ่ายตรงข้ามกันเสียก่อน
โอ้เหรอ
นะครับว่าตัวเองหลงผิดหรือกระทำผิดหรือมีการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือการแสดงความรู้สึกจริงใจอย่างตรงไปตรงมา
โอ้เหรอ
และรอรับการอภัย
ครับ
นะครับไม่ว่าของแอฟริกาหรือในเรื่องของอินโดนีเซียอะไรต่างๆนะครับในช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในติมอร์เลสเตหรือในอาเจอะไรต่างๆเนี่ยบางทีคนที่เจ้าหน้าที่รัฐหรือของคนที่เขากระบวนการการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่รัฐต่างฝ่ายได้รับผลกระทบ นะครับแล้ววันหนึ่งเขาก็มาพูดคุยกับญาติพี่น้องผู้ได้รับผลกระทบของทั้งสองข้างเนี่ย
ครับ
แน่นอนครับภาพมันก็เป็นภาพของคนเสียอกเสียใจแต่อย่างน้อยว่ามันทำให้บรรยากาศมันปลดแอกในความรู้สึกว่า
อื
นี่นะคนที่มาทำร้ายครอบครัวเรานี่นะแล้วเขารู้สึกผิดหรือเพราะเขารับคำสั่งมาจากอะไรแล้วก็แต่เนี่ย
ม
มันไม่มีภาพอย่างนั้น บ้านเราเนี่ยเรายังไม่เคยเห็นว่าแกนนำเสื้อสีเนี่ยมาคุยกับอีกฝ่ายหนึ่งว่าทำไมวันนั้นไปปราศัย มีการสมมตินะฮะให้ใช้ความรุนแรงต่อกันได้อะไรอย่างเงี้ย เราไม่มีภาพในตรงนั้นมันก็โอเคแล้วมันปลดปล่อยในระดับหนึ่งแต่มันไม่ไปที่สุดไงคุณวิสุทธ์ครับ
ครับ ครับแต่แกนนำเสื้อสีตอนนี้หลอมรวมเป็นกลุ่มเดียวกันนะ
ในปัจจุบันนะอาจจะใช่
<laughs> กลุ่มไม่เอารัฐบาล
ก็ต้องคือก็อาจจะว่าต้องพูดตรงๆนะคุณกรณีของคุณทักษิณแพทองธารนะทำให้ทุกคนสมัครสมานนะครับอันนี้ก็ต้องเย้ากันนะครับอันนี้ก็ต้องเย้ากันก็คือมันกลายเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะนะครับเพราะว่า
ครับ ครับ ต้องให้คนรวม ครับ ใช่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 
ปุ๊บเดียวเนี่ยมันล้มทั้งกระดานจริงๆคือเราก็จะอาจจะพูดว่ามันไม่คิดเราก็ไม่คิดว่าบ้านเมืองจะถึงคราวเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะโอ้ทั้งทรัมป์ภาษีทรัมป์ทั้งนู่นทั้งนี่ทั้งกัมพูชาทั้งภายในประเทศ
ครับ อ้าวโห
เสียง คือผมคิดว่าเป็นรัฐบาลอื่นไม่น่าจะแบบอึดมาได้ขนาดนี้คุณวิสุทธ์นะครับเนี่ย
เอาละเดี๋ยวได้คุยแล้วอาจารย์คิดว่าจะอึดได้นานไหม
ผมคิดว่าโอ้จะมีชีวิตถึงเดือนกันยาหรือเปล่ารัฐบาลเพราะว่าคือตอนเนี้ยคนทั้งค่อนประเทศ
แพทองธารเนี่ยจะ
สวมวิญญาณเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไปแล้วคุณวิสุทธ์
อ่า
เขามองข้ามไปถึงจุดที่ว่าใครจะเป็นนายกคนต่อไปผมคุยกับใครต่อใครหลายคนนะครับคุณวิสุทธ์
ใช่
ดังนั้นคือ
เหมือนกระทั่งอาจารย์ก็ไม่เว้นใช่ไหม
ไอ้ความ
<laughs> อาจารย์ก็ไม่ยกเว้นใช่ไหม
ไม่น่า คือยังมองไม่ออกว่า
ครับ
ตัวนายกรัฐมนตรีท่านจะไปต่ออย่างไร
ผมมองไม่ออกไปต่อยังไง
นะครับ ใช่ครับแล้วคราวนี้คือคนมองกันว่าสูตรตอนนี้เพื่อไทยจะยืนระยะคือจะรอให้จัดแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการหรือ
แล้ว
อนุมัติผ่านวาระงบประมาณนะครับแค่สองขยักใหญ่ๆเนี่ย
แล้วค่อยออก
แล้วจะออกได้หรือไม่เพราะว่ายังถามอยู่ว่าถ้าไม่เล่นเกมใช้อาจารย์ชัยเกษมรักษาการนายกรัฐมนตรียุบสภาได้หรือไม่ใช่ไหมครับ
อืมอืม
คนก็ตั้งคำถามว่ายุบไม่ได้แน่ๆนะ
ก็ถึงวันนี้กฤษฎีกาก็บอกว่าไม่ยุบไม่ได้นะแต่ว่า
ยุบไม่ได้แต่สรน
ก็บอก พูดภายในมาเปิดเผยได้ยังไง
สำนักเลขา สำนักสรนสำนักเลขานายกรัฐมนตรีบอกยุบได้อะไรเงี้ย
นะเออ
บอกว่าเป็นการต่อสู้นิติสงครามอีกระลอกใหม่ นะครับดังนั้นมันเลยอยู่ว่าการปรองดองเนี่ยแค่ในอดีตแต่อนาคตเนี่ยมันจะต้องมาคิดกันใหม่เรื่องกฎหมายปรองดองในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วย อย่าลืมนะคุณวิสุทธิ์ไอ้เรื่องของกลุ่มของการชุมนุมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยเดือนสิงหาคมเขาก็ต้องมาอีกแต่ผมคิดว่าเชื่อเหลือเกินว่าไม่ได้มีความรุนแรงนะครับชุมนุมแล้วก็กลับหรืออะไรเงี้ยแต่แรงกดดัน
อืม เป็นรูปแบบมันเปลี่ยนไปนะยุคสมัยมันเปลี่ยนนะ
ในรูปแบบมันเปลี่ยนนะครับก็มีความยับยั้งชั่งใจมีรายละเอียดของเรื่องของวาระของเวลาอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับ
นะฮะมากขึ้น ดังนั้นผมก็เลยบอกว่าโอเคแหละไอ้พรบเนี่ยสันติสุขเพื่อจะนิรโทษกรรมเนี่ย คือทำให้อดีตมันรู้สึกว่ามันถูกลบมันความทรงจำลงไปบ้างนะครับแล้วก็หันหน้าหันมาพูดคุยกันนะครับแต่ท้ายสุดเนี่ยมันก็ยังเป็นความรู้สึกที่ยังมีความรู้สึกคาใจเล็กๆว่าบรรดาแกนนำของแต่ละกลุ่มเนี่ยกลุ่มไหนที่ได้รับประโยชน์โพดผลจากนิรโทษกรรมมากที่สุดไอ้ตรงนี้ต่างหากที่มันจะเป็นความรู้สึกคาใจของประชาชนนะครับ
อืม นี่พูดถึงความปรองดองที่กำลังจะออกแล้วจะบอกคงแก้ปัญหาในบางระดับเนาะแล้วลดการคาใจอาจารย์เราจะเห็นโอกาส เห็น รัฐบาลที่เขาเรียกไงฮะ มีความพึงพอใจร่วมกันระดับหนึ่ง เพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้จะมีโอกาสได้เห็นไหม
ยังไงหมายถึงว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในความหมายคุณวิสุทธ์ครับ
คือตอนนี้มันมีรัฐบาลที่ มีคนไม่เอากับคนเอาใช่ไหมเอาจะน้อยไม่เอาเยอะ
ใช่ ครับครับ
ไม่รู้มันมีช้อยอื่นไหมผมเห็นคนพยายามเสนอช้อยใหม่ที่แบบนะ นอกรัฐธรรมนูญหน่อยเงี้ย
คือตอนนี้ คือตอนนี้ทุกคนไปให้มันไปสุดทางตันก่อนแล้วค่อยไปวัดดวงกันเฉพาะหน้าตอนนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคุณวิสุทธ์
อืม อืม
คือไปให้มันสุดซอยแล้วเผื่อว่าจะมีตัวเปลี่ยนเกมมีสถานการณ์มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงพล้ำแล้วมันกลายเป็นโอกาสฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ย
ครับ
ตอนนี้มันคือทุกอย่างมันลากไปถึงจุดนั้นจริงๆคือไม่ได้มีการเตรียม
อ๋อต่างฝ่ายต่างเอาสุดไปเลยนะ
ใช่ใช่คือไม่มีการเตรียมแผนเผชิญเหตุทุกคนก็บอกว่าเฮ้ยจะอย่างนั้นมีอย่างนี้เผื่ออย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันก็น่าสงสัยว่าไอ้เล่นที่เกมง่ายๆทำไมคนในเพื่อไทยกันแท้ๆจะไม่เอาอาจารย์ชัยเกษมไง ไปนึกถึงนู่นให้อำนาจรักษาการนายกรัฐมนตรีซึ่งมันก็แปลกนะมีเกมอะไรให้เล่นเยอะแยะก็ไม่ทำกัน
อืม ครับ
นะครับดังนั้นผมรู้ว่าคือการเมืองบ้านเราเนี่ยในสิงหาเนี่ยน่าจะเห็นอะไรที่ชัดเจนกลางๆเดือนสิงหาเนี่ยจะเริ่มภาพชัดมาก
สิงหานะเพราะว่าอะไร คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะวินิจฉัยช่วงนั้นด้วยใช่ไหม
เพราะอะไรรู้ไหมครับผมไม่คือทุกคนบอกว่าถึงสิ้นเดือนสิงหานั่นคือกรณีวุฒิสมาชิกที่ร้องเนี่ยใช้เวลา พิจารณาเพื่อจะส่งไอ้สำนวน ตอบกลับไปยังศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบ
อ่า
ถูกไหมครับแต่ผมว่าสวเนี่ยไม่น่าใช้เวลานาน
ครับ เพราะน่าจะเร็วคาดการณ์ว่าเร็วอยู่แล้ว
ตัวนายกรัฐมนตรี
<laughs> เจ้าของเรื่องนะ
น่าจะไม่เกินใช่ไม่น่าเกิน48ชั่วโมงน่าจะเสร็จดูฝั่งที่นายก
เจ้าของเรื่องเร็วอยู่แล้วครับ
รัฐมนตรีตีอธิบายกลับมาเนี่ยสวผมคิดว่าเขารีบมีตามเผื่อแถลงไว้กลับไปอยู่แล้วครับ มีซึ่งถ้าล่นระยะเวลาเนี่ยกลางสิงหาน่าจะเสร็จ
ครับ
ซึ่งก็สอดคล้องกับช่วงเวลาของคุณทักษิณด้วย
อืม
นะครับผมคิดว่าคุณทักษิณเนี่ยเสร็จ31กรกฎาคมใช่ไหมครับแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องเว้นช่วงวันเวลาซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะครับคดีความเนี่ยมันก็เห็นภาพที่แจ่มชัดแล้วขณะเดียวกันต้นกันยาเนี่ยคือถ้ารัฐบาลยังอยู่เนี่ยการแต่งตั้งพิจารณาโยกย้ายข้าราชการกระทรวงต่างๆจำเป็นอีกซึ่งวันนี้ก็เชือดไก่ให้ลิงดูละ
ครับ ครับ วันนี้ก็เริ่มละเริ่มไปละ
นะก็บอกว่า3เดือน3เดือนให้เวลา3เดือนซึ่งมันไม่จริงอ่ะนะกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมันก็
ฮะ ก็คุณทำบอกแล้วไม่ต้องผมไม่ต้องรอ3 เดือน
อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ยังมานั่งถึงคุณไม่กลัวย้อนปรากฏการณ์แบบคุณถวิลเปลี่ยนศรีบ้างเหรอเหมือนรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
โทษนะครับอธิบดีกรมการปกครองย้ายเข้าไปเป็นผู้ตรวจเนี่ย
ก็ อืมอืมอืม
มันเป็นการลดขั้นลดศักดิ์ศรีมหาศาลนะคุณวิสุทธ์เอานี่ความรู้สึกนะฮะคนเป็นเบอร์2อ่ะถูกไหมฮะแล้วเขาผิดอะไรเขาไม่สนองนโยบายอะไรนะครับบางทีเป็นความโชคร้ายข้าราชการประจำเนี่ย
ครับ อ่า แล้วก็มีอำนาจในการ
จะมาบอกว่าเขาเป็นสีน้ำเงิน
มีอำนาจเขาใช้อำนาจเต็มที่แล้วในช่วง
ใช่
ก็ช่วงนี้ช่วงโยกย้ายช่วงในการโยกย้ายไงอาจารย์ไม่น่าจะเป็นอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ
คือถ้ามันโยกย้ายตามวงรอบอีก 2 เดือนเขาอะถูกไหมฮะรออีกหน่อยย้ายได้
อาจารย์ อ่า วันนี้ถือว่ากรอบวงรอบใช่ไหม
ใช่ก่อน
อืม
ปกติอะคือใช่เพราะหลัง30 กันยาใช่ไหมครับก็จะ
ครับ
ใครจะเกษียณหรือจะปรับเปลี่ยนโยกย้ายไอ้อย่างนั้นเนี่ยมันพออธิบายความจำนี่คือย้ายนอกฤดูไง
ครับ
นะครับนึกถึงในสมัยถ้าคุณวิสุทธิ์ย้อนเนี่ยมันห่วงเวลาใกล้ๆเหมือนตอนที่คุณทักษิณย้ายพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เนี่ย
อ๋อ ครับครับ
ออกจากตำแหน่งผู้จัดการทหารบกก็ประมาณเดือนสิงหาคมนะ
อื
ไปอีก2 เดือนแล้วรัฐบาลไทยรักไทยตอนนั้นก็มาทำโผมาขยำเรื่องแต่งตั้งยกย้ายกองทัพอีกครั้งเนี่ย
ม ครับ
นะฮะเนี่ยคล้ายๆกันเลยคือเนี่ยคุณเชือดมหาดไทยก่อนแล้วก็เพื่อจะไปตั้งแล้วผมดูทรงนะท่านปลัดที่มีอายุราชการเกษียณปี74เนี่ยแม้จะเป็นรุ่นน้องสิงห์ดำตัวมท.1ก็จริงเนี่ยแต่ว่าท่านปลัดขึ้นมาด้วยเพราะพลังสีน้ำเงินเนี่ยบ้านบุรีรัมย์อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เหนื่อยนะผมก็ดูแล
ครับ
แต่นั้นคือเพิ่งวันพรุ่งนี้จะออกกฎหมายปรองดองเนี่ยแต่ท่านเริ่มจะไม่ปรองดองกับข้าราชการเนี่ยก็เป็นห่วงจริง
อ๋อ
นะครับ
อันนี้ผมโรมไหมอาจารย์เขาเรียกผมโรไหม
นั่นแหละครับคือ
ผมรวมให้ดูก่อนนี่คือหนังตัวอย่าง
ใช่หนังตัวอย่างแล้วดูทรงแล้วว่าคงน่าจะทยอยมากันหลายกระทรวงนะน่าจะเป็นอย่างนั้น
โอ้ได้สอยมานะครับเสียดายวันนี้เวลาไม่พออาจารย์ขอบพระคุณมากครับอาจารย์สำหรับการให้ความรู้ให้ความเห็นแล้วก็ให้เรามองเห็นการเมืองที่ชัดเจนขึ้นนะครับอาจารย์วิชิตครับ
นะครับ ได้ครับ ได้ครับขอบคุณครับคุณวิสุทธิ์ครับสวัสดีครับ
นะฮะนะขอบพระคุณครับดรวิชิตบุญโปร่งครับขอบพระคุณนะครับ